28 เดือนกุมภาครับมื้อนี้ โรงเรียนพินิจสั่งน้ำส้มเกล็ดหิมะไปแจกเด็กน้อยอยู่ในโรงเรียนครับ สั่ง 12 ลังครับ แถม 1 ลังรวมเป็น 13 ลัง หนึ่งลังจะบรรจุ 70 แก้วนะครับ วันนี้น้ำส้มเกล็ดหิมะจะไปโรงเรียนพินิจ อำเภอยางตลาด ซื้อ 10 ลังนะครับแถม 1 ลัง แต่มื้อนี้ลูกค้าจะเอาไป 12 ลังครับ จะเลยแถมอีกลังหนึ่งจะเป็น 13 ลัง หนึ่งลังจะบรรจุ 70 แก้วนะครับ ลงทดสอบพี่
3ครับ
13
ครับผม
50 หลอดอีก13ห่อครับ ห่อละ1ลัง น้ำส้มมันนี้ครับจะไปลงทานให้กับเด็กน้อย โรงเรียนพินิจ โอเคครับเดี๋ยวพาไป มาถึงนะครับโรงเรียนพินิจ ราชบำรุง เด็กน้อยมีกิจกรรมหยังว่ามีใส่ชุดขาว บักละ บักละ โรงเรียนมันมีจัด กิจกรรมอิหยังเป็นใส่ชุดขาว นะ
ตักบาตรทำบุญตักบาตร
รู้ไหม โอ้ทำบุญตักบาตร มาถึงแล้วครับ หน้าโรงเรียน พินิจ นี่เป็นศาลา เด็กน้อยกำลังพักเที่ยงพอดีเลย เบรกพักเที่ยง
อ้วนนิดนึงนะ
สวัสดีครับครู โอ้ยผมมาอยู่กับน้องมารับสายผมบ่ได้แท้บ่มีมือถือ
เอา
เราลงไว้ไหนเนาะ คนมีกิจกรรมหยังเนาะครับครู
โอ้ยใช่คุณในร่วมค่ะว่างเรื่องอยู่เลยหมองมันหุ่น
ฮะ อ๋อนี่นะครับ
ค่ะแต่รูปมา
น้องๆไอ้ยกน้ำส้มช่วยหน่อย เอาลงหมดเลยครับ ยกได้ไหมบ่หนักดอก
บ้านบันนี้แล้วแล้วขึ้นไปคุณเด้อสันซานตั้งเติ้งคุณเด้อเอาเงิน
อ๋อขึ้นไปหาอาจารย์มาครับ ชั้น3ห้องใดครับผม
วางเลย นั่นเพิ่งห้องที่แรกนี่แหละค่ะ
ครับผมครับครับ
วางเรียงตรงที่มันโล่งตรงหน้าเสาฐานข้างบนนั่นแหละวางเรียงเลย ให้13กองบ่นี่
ครับผมให้มา13กล่องครับ ครูสั่ง12ผมแถมมาอีกลังหนึ่ง ไม่หนักไม่หนัก
ต้องไปวางเรียงสองฝั่งเลยนะลูก ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้ฝั่งละครึ่งเลยนะแค่ฝั่งนี้กับฝั่งโน้น ครับ รับหนึ่งแค่ถ้วย
70 แก้วครับ
70เอาเรื่องนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวอนุบาลอยู่บอกเขามาแบ่ง
ครับผม เอ้ย ระวังหล่นด้วยนะลูก ระวังหล่นด้วย ใจเย็นใจเย็นเบาๆเบาๆเบาๆระวังมันหล่น เออ ช่วยกันช่วยกันเบาๆลูกเบาๆ ใช่ครับน้ำส้มครับ ไม่บักลาโอ้ยลูกค้าประจำตัวเนี่ยลูกค้าประจำวะเนี่ย
โตขายอยู่ มาเฮียนบ่
ฮะอ๋อขายอยู่สมองสุวรรณ ว่า เบาๆเบาๆ โอ้ มานักเรียนขอถ่ายรูปหน่อยแล้ว นักเรียนนักเรียน วันนี้วันนี้วันนี้ เข้าแถวเข้าแถวขอถ่ายรูปหน่อย เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว โอเคหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย โอเคโอเค เอาเสร็จยัง เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับ อาคารชั้น3โรงเรียนพินิจครับ นี่ครับรถผมจอดอยู่ข้างล่าง โอ้ขึ้นมาข้างบนก็เสียวแท้ ชั้น3แล้วเนี่ย